ค่ะพี่เป็นสวัสดีตอน สองทุ่มกว่า <laughs> เกือบจะสามทุ่มนะคะ วันนี้ก็หลังจากที่ซื้อควายท้องแก่มานะคะ ก็เลยต้องมาดูยามค่ำคืนเฝ้าระวังนะคะว่า เอ่อ เขามีอาการแบบไหนบ้างนะคะ จากช่วงเย็นที่เพิ่งกลับไปตะกี้ ตอนประมาณ หกโมงกว่าพี่เพนก็เพิ่งออกจากฟาร์มค่ะนี่ก็กลับมาดูอีกทีหนึ่งเนี่ยค่ะก็ยังปกติเนาะ ยังไม่มีอะไรเลย เนี่ยค่ะ เปิดดูอีปีเขาเนี่ยค่ะยังไม่มีอะไรเลยค่ะ ปกติดีเมือกเมือกก็ไม่มี ก็เหมือนอาการเหมือนตอนเย็นทุกอย่างนะคะก็เลย อุ่นใจไปอีกนิดนึงขอให้เขาคลอดกลางวันละกัน <laughs> สำหรับตัวนี้ก็ท้องกับก้าวเจริญนะคะ ชื่อคุณทองดี แม่ทองดีท้องกับก้าวเออเออท้องกับก้าวเจริญถูกแล้วค่ะ ส่วนตัวนั้นแม่ทองสุกจะท้องกับช้างอุดรนะคะนั่นนะ ตัวนั้นก็จะคลอดประมาณพี่เพนบอกผิดวันนั้น บอกเป็นวันที่สิบสองมกราจริงๆแฟนบอกว่าวันที่สิบห้ามกรา ก็นี่แหละค่ะพามาดู บรรยากาศ ยามค่ำคืนที่พีพีฟาร์มของเรานะคะดูแสงไฟ สวยงามเลยค่ะ <laughs> ก็ได้อีกบรรยากาศหนึ่งนะคะดู นี่พระจันทร์ใกล้พระจันทร์เต็มดวงนะคะเพราะว่าจะลอยกระทงแล้ว นี่ค่ะ เขาคันค่ะเขาพยายามหาอะไรถู นี่ค่ะอีปินะคะดูปิเขา ปกติดีครับไม่มีอะไรเนี่ยค่ะ ไม่มีเมือกมีอะไรนะคะช่วงดึก แต่ช่วงเช้าจะมีเมือกออก อันนี้คือคันนะคะนี่คือคัน พยายามจะมาสี กันนี่แหละค่ะปกติไม่ได้มีอาการกระวนกระวายอะไร อ่าน้าบอกว่าถ้าควายจะออกลูกเนี่ยหางมันจะชี้ค่ะ จะชี้ขึ้นตรงเลยค่ะ อันนี้หางมันก็ปกติทุกอย่างปกติดูเหมือนตอน เหมือนตอนเย็นทุกอย่างเลยก็เลยนี่แหละค่ะก็จะได้ลดความกังวลของ พี่นาไปด้วยคนอยู่ไกลเขาก็กังวลเรื่องว่าควายออกลูกแล้วก็จะได้ไม่ได้ดูแล อืม ส่วนเราคนคนเห็นตอน ตอนค่ำยังไงเราก็บอกตามอย่างนั้นแต่เขาก็ยังไม่เชื่อใจก็เลยพามาดูค่ะจะได้หายกังวล อืม เขาก็เดินไปเดินมาอย่างนี้ล่ะอุ้ยหรือจะคลอดลูกเนี่ยค่ะคลอดลูกแล้วค่ะเนี่ย นี่ คลอดลูกแล้ว อืม ออกมาเป็นลูกๆเลยค่ะ นางขี้นะ <laughs> นางไม่ได้คลอดลูกนะคะนางขี้ โอเคค่ะเดี๋ยวมาดูด้านหน้าฟาร์มกันนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นคอกพระเอกของเรานะคะเจ้าลุงโลดเนี่ยค่ะ คอกของพระเอกของฟาร์มเราเดี๋ยวก็จะมาเร็วๆนี้แล้วค่ะเดี๋ยวจะลงให้ดูอีกทีหนึ่ง ก็ ลดความกังวลของพี่นาไป เราก็จะได้สบายใจด้วยค่ะทำอะไรที่ สบายใจก็ทำไป ค่ะก็เหมือนอาการเหมือนตอน เย็นทุกอย่างเลยนะคะ บรรยากาศที่ฟาร์มอากาศดีมากๆเลยค่ะดู ดูพระจันทร์เต็มดวง ขณะนี้ก็จะสามทุ่มแล้วนะคะ โชคดีที่เป็น เอ่อเขาเรียกอะไรเป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวง น้ำก็กินบ้าง ฟางก็กิน ว่าไงแม่ทองสุก อืมต้องมาหั่นเชือกตรงนี้ค่ะ เขาติดเชือกตรงนี้อยู่เดี๋ยวเป็นสองดู เชือกมาพันตรงนี้อึ๊บ อืม โอ้ย นี่ เนี่ยค่ะเดี๋ยวพาดูคอก พาดูคอกรอบนอกของคอกนะคะ บรรยากาศ มืดตึ๊ดตือ ซึ่งปกติมืดกว่านี้อีกค่ะ ทางนู้นคอกวัวนะคะ นี่บรรยากาศ ทางนี้สวยงาม ก็ นี่แหละค่ะเฝ้าดูอาการของแม่ ควายท้องแก่เนาะ สำหรับคลิปนี้พี่เพ็ญก็สวัสดีครับ